ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
อำเภอเบตงต้อนรับนักท่องเที่ยวโครงการสลามัตชายแดนใต้ มนต์เสน่ห์ที่ต้องไปประจำปี 2565 ที่ร้านฮันตาน่าตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นายเอกยังอภัยนาสงขลานายอำเภอเบตงพร้อมด้วย นางมุกดายังอภัยนาสงขลานายกกิ่งกาชาดอำเภอเบตงร่วมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวโครงการสลามัตชายแดนใต้ มนต์เสน่ห์ที่ต้องไปประจำปี 2565 โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสร่วมกับพันธมิตรบริษัทสยามคอนเนอร์เทเวอร์จำกัดจัดทำแผนดำเนินโครงการดังกล่าวขึ้นนางสาวนวพร ชัวชมกีนผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสได้กล่าวว่าสำหรับโครงการสลามัตชายแดนใต้ในครั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสได้ร่วมกับพันธมิตรคือบริษัทนำเที่ยวองค์กรและชมรมต่างๆนำนักท่องเที่ยวจากภูมิภาคอื่นๆเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่เปิดมุมมองใหม่และสร้างการรับรู้แหล่งท่องเที่ยวศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นรวมถึงการสร้างภาพลักษณ์ความสดใหม่ไร้การปรุงแต่งของสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดการกระจายรายได้สู่พื้นที่ชุมชนผ่านการนำเสนอสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่สร้างเครือข่ายการท่องเที่ยวและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในพื้นที่และกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริงค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้